ตอนนี้นะคะเรากำลังมุ่งหน้านะคะ ไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนาะ
ไปแค่ฟิวเจอร์พอวันนี้
ไปที่ฟิวเจอร์นะคะอ้าวเตรียมตัวนะคะ ตอนนี้ถึงอะไรอะ
สถานีต่อไป
ตอนนี้ถึงดอนเมืองนะคะ สถานีต่อไปนะคะ เตรียมตัวนะคะ น้องเล็ก น้องลี่นะคะ เตรียมตัวนะคะ นี่ตอนนี้นะคะ นี่เราเจอน้องเล็กกับบิลลี่แล้วนะคะอย่าเพิ่งเปิดจ้าเอ๋ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ขึ้นรถเลย โอ้ มาแล้วเจอคนหล่อเจอคนหล่อ
เย็นถ้าคุณลูกค้า อยาก
อยู่กับคนที่มีอะไรตรงกัน ฉันนั้นรู้ว่ามันก็คงจะดี มองในตาเราคงจะรู้ทันที เรายินดีที่รู้จักกัน อบอุ่นใจที่เจอกับคนดีๆและครั้งนี้ทุกคนก็มีกำลังใจ เราจะรวมพลังกันสร้างวันใหม่ จะทำอะไรก็ทำให้ดี และในวันนี้เราจะพร้อมใจกัน หากเราจะยิ้มเราก็ยิ้มด้วยกัน ให้เธอและฉันเป็นอย่างนี้มีแต่รักในหัวใจ และพร้อมจะเก็บไว้ให้กัน ลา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  ลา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  ลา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  รักนี้เราเก็บไว้ให้กัน อยากจะทำอะไรก็ลองกันดู ขอให้รู้ว่าเราทุกคนจริงใจ เราจะรวมกันไปเป็นครอบครัวใหญ่ มีอะไรเราก็แบ่งกัน หากจะมีอะไรที่เกินกำลัง ทุกๆครั้งก็ยังมีทางเดินไป มีอะไรเราพอจะช่วยกันได้ ทุกรายๆก็กลายเป็นดี และในวันนี้เราจะพร้อมใจกัน หากเราจะยิ้มเราก็ยิ้มด้วยกัน ให้เธอและฉันเป็นอย่างนี้มีแต่รักในหัวใจ และพร้อมจะเก็บไว้ให้กัน ลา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 
เดี๋ยววันนี้นะคะก็เราจะไปต่อกันที่ อัมพวานะคะ ใช่ไหมคะ เราจะไปต่ออัมพวากันเนาะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศยามเย็นนะคะของอัมพวานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปรถคันนี้กันนะคะ ไปอัมพวากันค่ะ
อยากจะทำอะไรก็ลองกันดู ขอให้รู้ว่าเราทุกคนจริงใจ
เย็นๆแบบนี้นะคะ เราก็จะมาเดินเที่ยวนะคะ ตลาดน้ำอัมพวากันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
หากจะมีอะไรที่เกินกำลัง ทุกๆครั้งก็ยัง มีทางเดินไป มีอะไรเราพอจะช่วยกันได้ ทุกรายๆก็กลายเป็นดี และในวันนี้เราจะพร้อมใจกัน หากเราจะยิ้มเราก็ยิ้มด้วยกัน ให้เธอและฉันเป็นอย่างนี้มีแต่รักในหัวใจ และพร้อมจะเก็บไว้ให้กัน
อันนี้เป็นเมนูเด็ดนะคะ รถด่วนขบวนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้เพื่อนๆชิมนะคะ
ไม่เป็นไรให้มันหนุกไปเลย นี่คือมาราชบุรีนะคะ ได้กินน้ำมะพร้าวสดๆ
เราจะส่งเข้าไปส่วนเราเนี่ยมันเป็นส่วนออร์แกนิก
ให้เธอและฉันเป็นอย่างนี้มีแต่รักในหัวใจ และพร้อมจะเก็บไว้ให้กัน ลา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  ลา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  ลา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  รักนี้เราเก็บไว้ให้กัน
Huh?